สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาอัปเดตเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่ร้านของคุณแม่รัตนานะคะใครสนใจก็แวะมาเลือกซื้อได้ค่ะร้านเปิดทุกวันนะคะ
เอาออกมาจากหลังบ้านเนาะ
มาดูต้นนี้ต้นแรกเลยค่ะนี่คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่ร้านของคุณแม่รัตนานะคะ
เสน่ห์จันทร์ประกายดาว โหกระถาง
แบ่งปันในราคา 990 บาทค่ะทุกคนต้นใหญ่ฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะ
990บาท
สำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวด่างชมพูค่ะนี่คือติดด่างชมพูทั้งสองกระถางนะคะ
ต้นใหญ่มาก มีสองกระถางใช่ไหมคะคุณยาย
ต้นนี้ก็ฟอร์มสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ฟอร์มสวยต้นโตต้นค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วนะคะและที่สำคัญ
990 บาทนะคะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวด่าง
สามารถไปทำต้นตั้งแม่นะคะ ราคาก็อยู่ที่
ขาวชมพู
990 บาทเท่ากันค่ะตอนนี้เหลือแค่2กระถางนะคะ
อ๋อในต้นนี้มีทั้งชมพู มีทั้งด่างขาวในต้นเดียวกัน
ใบสวยมากๆเลยนะคะทุกคนใครชอบต้นไหนใครอยากได้ต้นไหนเอาไปเป็นแม่พันธุ์ก็สามารถแวะมาเลือกซื้อได้ที่
แต่ต้นใหญ่มากเลยนะ ต้นใหญ่แข็งแรง
ร้านของคุณแม่รัตนานะคะมีชื่อร้านว่าบ้านต้นไม้ค่ะร้านนี้นะคะก็อยู่
990 บาท
เส้นทางที่เราอาจจะไปทาง
ใบด่างสวยนะคะทุกคน
โกลบอลเฮาส์นะคะอยู่เยื้องๆกับโกลบอลเฮาส์นะคะอยู่ตรงกันข้ามนี่แหละค่ะ
990 บาท มีสองกระถาง
อยู่ด้านหน้าของร้านนี้จะเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ซึ่งร้านนี้ขอบอกเลยค่ะว่าลูกค้าเข้าตลอดเลยนะคะ
รวยลาภ150 บาท บัวโขด150บัวโขด เพชรน้ำหนึ่ง150 บาท เพชรน้ำหนึ่งนะคะ150 บาท
ขายแล้ว
ประกายดาว
เออขายแล้วนี่นะ
ขายหมดแล้วเหลือแต่สองต้นนี้อ๋อขายดีเนาะ
จ้า
ส่วนใหญ่คนถามหาประกายดาวเหรอคะ อ๋อ หนูว่า990น่าซื้ออยู่นะ ต้นใหญ่มากเลย
ต้นใหญ่เนาะ
เอาไปทำเป็นต้นตั้งแม่ได้เลยเนาะ กลุ่มนี้150 บาท
แยก
เสน่ห์จันทร์
แล้วต้นจ้องต้นไป
คนมาซื้อเรื่อยๆ
จ้า
ใช่ไหม ส่วนใหญ่คนนิยมซื้ออะไรคะ ช่วงนี้
ก็ จังไดล่ะ พวกจันแดงก็ได้ขายอยู่มื้อเช้าก็ได้ขาย
อ๋อเสน่ห์จันแดง
จ้าพวกจันแดง
คนก็มาถามหา
จันแดงจันเขียวจันนาคนั่นล่ะ
อ๋อเสน่ห์จันเขียวจันนาคใช่ไหม อันนี้เสน่ห์จันนาคป่า150 บาท150 บาททุกกระถาง มีดอกด้วยนะ เสน่ห์จันทร์นาคป่า จันทร์นาคป่า 150 บาท โชคเก้าชั้นด่าง 1,500 บาท กระถางนี้สวยนะ 1,500 บาท
จันประกายดาวออกมาใหม่ได้ลูกนี่
อ๋อ มีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวด้วยคุณยายบอก เสน่ห์จันทร์ประกายดาว อ๋อ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว ไซส์นี้ฟอร์มนี้ คุณยายต้นใหญ่ ราคาเท่าไหร่คะ
ก็ได้ล่ะลูก
ดูป้าย ดูป้าย 990 บาท ยายเป็นต้นเก่าวะหรือว่าต้นใหม่
ต้นไม้
มันคือใหญ่
วันนี้นะคะกิกกี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตต้นไม้ที่ร้านของคุณแม่รัตนาค่ะ มาดูกันนะคะว่าหน้าบ้านของคุณแม่เขาจัดร้านได้แบบว่าสวยงามมากๆค่ะ แบบว่าหลงเข้ามาใน ดงต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่สวยงามมากๆค่ะ หน้าร้านก็จะติดป้ายว่าบ้านต้นไม้นะคะ ใครสนใจก็แวะมาเลือกชมที่ร้านหรือจะโทรติดต่อกับเบอร์ของคุณแม่ได้โดยตรงนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาแวะเยี่ยมชมในช่องกิกกี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกิกกี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ